สวัสดีค่ะ วันนี้ มาตอบคำถามนะคะ พอดีเมื่อวานมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการแผ่เมตตายังไงให้ถึงนะ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปสั้นๆนะคะ ที่จะมาแนะนำวิธีการง่ายๆเนาะ โดยที่เราไม่ต้องแบบ คิดว่าการแผ่เมตตาจะต้องมีการ ออกไปที่วัดหรือว่าไปที่ไหนเนาะ หรือว่าต้องสวดบทอะไรหรือเปล่าอะไรนะ เดี๋ยวจะมีวิธีการแนะนำนะ ยังไงก็ใครที่เข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าเสียงชัดเจนดีก็รบกวนพิมพ์หนึ่งให้จินนี่ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าชัดเจนดี แล้วก็เดี๋ยวเราจะไลฟ์กันยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวจินขอเช็คเสียงแป๊บนึงนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามา คุยเรื่องการแผ่เมตตากันค่ะ ขอบคุณพี่โยค่ะ เสียงชัดเจนดีนะคะ
มาด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เรามา คุยเรื่องการแผ่เมตตากัน
โอเค ก็คือมีคำถามเนาะ สวัสดีค่ะ เห็น พี่พรเข้ามาด้วยเนาะ พี่นิดอยู่ไหมเนี่ย เจ้าของคำถามนะคะ เจ้าของคำถามเนาะ มีคำถามเข้ามา เกี่ยวกับเรื่องการแผ่เมตตาเนาะ ก็คือ มีคำถามนะคะว่า เดี๋ยวเจนนี่อ่านคำถามให้ฟังก่อน คำถามถามว่า การแผ่เมตตาเนี่ย พี่อยากแผ่บุญให้สามีนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝันเห็นสามีมาบอกว่าให้เรียกลูกกลับมาอยู่บ้านด้วยนะคะ เขาบอกว่าเขาจะไปแล้วนะ เราจะมีเวลามาดูแลเธอแล้วนะ สามีก็บอกอย่างนี้นะคะ พี่เขาก็เลยอยากจะแผ่ส่วนบุญให้สามีนะคะ แล้วก็พี่เขารู้สึกว่า เอ้ย เขาอยู่มาเลเซียอะไรอย่างเงี้ย การที่จะแบบไปวัดไทยมันก็อยู่ไกลมากค่ะ เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องแผ่บุญด้วยวิธีไหนยังไง อยากให้จินช่วยแนะนำหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วการแผ่บุญกุศลเนาะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าจะต้องไปสถานที่ไหนเนาะ เราอยู่ที่ไหนแล้วก็ นึก แผ่บุญที่นั่นได้เลยนะคะ วิธีการเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ย การแผ่เมตตาใช่ไหม เมตตาเนี่ยมันก็แปลว่าการมีไมตรีจิต เนาะ เมตตาคือการมีไมตรีจิตต่อกัน เหมือนให้นึกง่ายๆ สมมติแบบเวลาที่เราเดินไปอย่างเงี้ย แล้วเห็นขอทานอย่างเงี้ย เราก็เออมี มีเมตตา มีไมตรีจิตที่แบบสงสารเขาเนาะ เอ้ยนึกถึงขอทานเงี้ย ทำบุญซะหน่อย หรือแบบ เฮ้ยเดี๋ยวไปซื้อ ไปซื้อขนม ซื้อ ซื้อข้าวมาให้เขาซะหน่อยอะไรเงี้ย มันก็คือความที่เราแบบระลึกนึกถึงใครสักคนหนึ่งใช่ไหม ที่ ที่เรามีไมตรีจิตต่อเขา คราวนี้เนี่ย การแผ่เมตตาเนี่ย วิธีการเนี่ย มัน มันไม่ได้ มันไม่ได้ต้องใช้การสวดบทอะไร หรือว่าต้องไปที่วัดที่ไหน คืออย่างการที่เราสวด สวดบทแผ่เมตตาอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันสมัยก่อนน่ะ ก็คือเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นการซ้อม แต่แผ่เมตตาจริงๆก็คือการทำกระทำตรงหน้าด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมใช่ไหม แต่วิธีการของที่จินฝึกเนี่ย หลังจากที่ได้เรียนรู้กับพี่โยเนี่ย มันเป็นวิธีการที่ง่ายมากเลยทุกคน ก็คือวิธีการนะ ก็คือเหมือนกับว่าให้ทุกคนนะ ทำตัวสบายๆเนาะ เออ ทำตัวสบายๆ นั่งสบายๆอย่างเงี้ย นั่ง แล้วก็ ปล่อยจิตให้แบบ ว่างไม่มีประมาณอย่างเงี้ย เหมือนเขาเรียกว่าปล่อยให้มันสบายๆ ทำจิตให้มันว่างอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดเรายังมีการคิดนึกปรุงแต่งอะไรอยู่เนี่ย มันจะเกิด มันจะเป็นความรบกวนไง <laughs> มันก็จะ มันก็จะแบบ แบบเวลาที่เราจะระลึกนึกถึงใครอย่างเงี้ย มันก็จะ มันก็กำลังวุ่นวายอยู่กับการคิด อยู่กับการสวด อยู่กับการอะไรอย่างเงี้ยอยู่ เพราะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือนั่งสบายๆ สมมติ อ่ะ เรากำลังจะ กินข้าว อันนี้วิธีง่ายๆเลยนะ สมมติกำลังจะกินข้าวใช่ไหม จะกินข้าวแล้ว เอ้ย อยาก อยากแผ่ไปให้ พระพุทธองค์จังเลย อยากแผ่ไปให้พระปัจเจกพุทธเจ้า อยากแผ่ไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือครูบาอาจารย์ที่เราระลึกนึกถึงอย่างเงี้ย เออ อันนี้คือหมายถึงทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตก็ได้นะ ก็คือพอ พอก่อนกินปุ๊บก็นั่ง นั่งแล้วก็นั่งสบายๆ ดูลมหายใจปุ๊บ หายใจเข้า หายใจออก ทำจิตให้ปล่อย ทำจิตให้ว่าง สบายๆ แล้วก็ให้นึก นึกถึงคนที่เราต้องการที่จะ แผ่ บุญกุศล หรือแผ่ อาหารอันเนี้ยไปให้เขาเนาะ ไม่ว่าเราจะกินอะไรก็ตามเนี่ย เราก็นึกถึง นึกแค่ แค่ใช้การปล่อย ปล่อย ปล่อยจิตปล่อยใจให้มันว่าง แล้วก็ใช้การนึกแค่นั้นเอง ก็นึกไป อาหารมื้อนี้ อืม นึกถึง พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ไม่จำเป็นต้องพูดออกมานะคะ อันนี้ก็คือหมายถึงว่าจริงก็คือ ใช้การพูดให้ทุกคนได้ยิน เออ แล้วก็นึก นึกถึงสรรพชีวิตทั้งหลาย พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็หายใจแล้วก็ใช้การสาดออกไป ใช้การสาดออกไปก็เหมือนเวลากระแสของ เมตตาไมตรีจิตเนี่ยมันจะมีลักษณะของการแผ่ออก แผ่ออกจากตัวเนี่ยแหละ ช่วงเอวเนี่ยมันก็จะแผ่ออกไป ก็คือวิธีการก็คือแค่ นั่งลงสบายๆ ตามลมหายใจเข้าออก ทำจิตให้ว่าง แล้วก็นึกถึงคนที่เราต้องการจะแผ่บุญไปให้เท่านั้นเองเนาะ เหมือนอย่างวันนั้นที่เจ้าแมวดำตายอย่างเงี้ย อ่ะ เราจะกินอะไรเราก็ นั่ง เออ นึกถึงแผ่บุญไปให้เจ้าแมวดำหน่อย ก็นั่งอยู่กับลมหายใจปุ๊บ ปล่อยใจให้ว่าง แล้วก็แผ่ แผ่บุญไปให้เจ้า เจ้าแมวดำที่เสียชีวิตตรงเนี้ยเนาะ เออ หรืออาหารทุกมื้อเนี่ย พี่โยจะบอกตลอดว่า จิน แผ่ให้นึกถึงพ่อใหญ่ก่อนนะ นะคะ พ่อใหญ่ก็คือพระพุทธองค์ จินก็จะนึกถึงพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ถวายสงฆ์เป็นสังฆทาน ถวายเป็นจาคะแก่ใครก็ได้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้อะไรเงี้ยเนาะ เออ แล้วก็สรรพชีวิตทั้งหลายเนี่ย เราก็ เราสามารถที่จะระลึกนึกถึงแล้วก็แผ่ไปได้เลย ไม่เกี่ยวกับการกรวดน้ำ ไม่เกี่ยวกับการไปวัด ไม่เกี่ยวกับการท่องบทสวดมนต์เนาะ อันเนี้ยเป็นวิธีที่ถึงได้ ถามว่ารู้ได้ไงว่าถึง ก็เคยทดลองมาแล้ว <laughs> อะไรเงี้ย ขนาดคนมีชีวิตก็ยังถึงเลยอย่างเงี้ย อย่างตอนที่ ที่ ที่อยู่กันคนละที่อย่างเงี้ย อย่างพี่โยอย่างเงี้ย ตอนที่แบบเวลา จินแบบว่า เออ ตั้ง จุดเทียนอย่างเงี้ย จุดเทียนในห้องที่เป็นเทียนหอมอย่างเงี้ย บูชาพ่อใหญ่อย่างเงี้ย อืม ก็ พี่โยก็ได้กลิ่น แล้วนึกถึงปุ๊บ พี่โยก็ จิตเชื่อมกัน แล้วก็ ก็ได้กลิ่น ได้กลิ่นผ่านไลฟ์เลยอ่ะ <laughs> พี่โยอยู่หน้าจอกำลังไลฟ์ให้ธรรมะอยู่ก็บอก อืม ใครจุดเทียนหอมน้องจินหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีการเชื่อม เชื่อม เชื่อมแล้วมันแบบสื่อถึงได้ หรือเวลาที่แบบ อย่างของพี่โยเองเงี้ย เวลาที่แบบ อย่างช่วงที่ ที่ ที่บวชอยู่อย่างเงี้ย แล้วแบบมีญาติโยมอย่างเงี้ย เขาแบบเหมือนกับว่าทำอาหารเช้ามาถวาย ถวายมื้อเช้าใช่ไหม แล้วแบบตอนทำอย่างเงี้ย ตอนเขากำลังแบบตำส้มตำอยู่ หรือว่า ทำ แกงเห็ดแกงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขานึก ตอนทำเนี่ย เขานึกถึงพี่โยอย่างเงี้ย พี่โยอยู่ อยู่ที่กุฏิอย่างเงี้ย ก็รู้สึกได้ถึงแบบ อืม ใครแผ่มา ใครแผ่ส้มตำมาอะไรเงี้ย มันจะมีรส มีกลิ่น พวกเนี้ยมา เนาะ มันจะเป็นเรื่อง เป็นกระแสที่แบบสื่อถึงกันได้อะไรเงี้ย เพราะนั้นก็คือ เนี่ยวิธีการก็คือง่ายๆ หรือ เพราะนั้นเนี่ย อย่างที่บอกคือก่อนทานอาหารอะไร หรือก่อนจะทำอะไรอย่างเงี้ย ให้ สงบจิตสงบใจ อยู่กับลมหายใจ แล้วก็ปล่อย ปล่อยให้ว่าง แล้วก็แผ่ออกไปเลย สาดออกไปเลยเนาะ หรือว่าก่อนที่เวลาจะกินอาหาร หรือตอนที่กินอยู่ ขณะที่กินอยู่ สมมติกินน้ำ กินน้ำเปล่า น้ำผลไม้ หรือกินผลไม้ กินขนมเค้ก กินอะไรก็ได้ ตอนที่เรากินเข้าไปปุ๊บ จับรสชาติของน้ำ จับรสชาติของน้ำ จับรสชาติของอาหาร แล้วก็ ทำจิตให้ว่าง แล้วก็ระลึกนึกถึง แล้วก็แผ่ออกไปเลย ทำจิตให้ไม่มีประมาณ แล้วก็แผ่ออกไปเลย วิธีนี้ง่ายมาก แล้วก็ถึง <laughs> ถึงด้วยแล้วก็ง่ายมากอะไรเงี้ย เพราะนั้นก็คือ เขาเรียกว่า มันเป็นเรื่องของกระแสกระแสจิตที่มันส่งไปใช่ไหมมันมันไม่ใช่การไปยึดติดในรูปแบบอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปไปว่าการแบบที่แบบ พิธีกรรมอะไรพวกเนี้ยเอออันนั้นมันก็จะเป็นส่วนของประเพณีที่ทำสืบๆต่อกันมาแต่หมายถึงว่า อย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิดความกังวลไงอย่างพี่พินิจอย่างเงี้ยกังวลว่าทำยังไงดีไม่ได้ไปวัดเลยอยู่มาเลเซียแล้วจะให้ไปวัดไทยแล้วจะมาแผ่บุญใช่ไหมแล้วอาจจะกังวลว่าแล้วต้องมีเกี่ยวอะไรกับพระไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแต่จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวไงก็คือเราสามารถที่จะทำด้วยตัวของเราเองที่ไหนก็ได้หรือขนาดตอนนั่งเครื่องบินตอนนั่งเครื่องบิน ตอนนั่งเครื่องบินมาเชียงใหม่ไปกลับกรุงเทพอย่างเงี้ย พี่โอก็บอกว่าเออเนี่ยเราอยู่บนที่สูงนะ ให้เนี่ยก็ทำให้ให้ทำจิตให้ว่างปล่อยแล้วก็แผ่ออกไป แผ่ออกไปจากข้างบนน่ะลงไปข้างล่าง <laughs> แผ่ให้คนข้างล่างด้วยที่เขาที่เขาอยู่ คือเหมือนเราอยู่จากที่สูงเงี้ยเราแผ่แผ่เมตตาไมตรีจิตลงไปให้คนข้างล่างเขาด้วยอะไรเงี้ยเออเนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแล้วก็ ทำอย่างมีพัดอย่างเงี้ยมันก็ ใช้เป็นตัวทอนไปได้ก็คือเหมือนกับว่า พอเราทำจิตให้ปล่อยแล้วก็แผ่เมตตาปุ๊บแล้วก็ใช้พัดเป็นตัวทอนก็ได้เหมือนแบบ เขาเรียกว่าสาดไปอ่ะสาดไปแต่ไม่มีพัดก็ได้นะอันนี้ก็เป็นแบบเออถ้ามีพัดก็ สาดไปสาดไปไปไหนก็พัด สมมติเราร้อนพัดอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้พัดเพื่อตัวเราเองคนเดียวเราก็แบบพัดแล้วเราก็นึกถึง อืมใครที่อยู่แถวนี้เนาะก็ขอให้ได้แบบ เมตตาไมตรีจิตจากเราไปด้วยนะอะไรเงี้ยแล้วก็พัดไปแล้วก็แผ่ไปสาดไปสาดไปอะไรเงี้ยเอออย่างเงี้ย ก็ง่ายๆเพราะว่าทุกอย่าง ทุกอย่างสำเร็จที่ใจถูกไหมเออบุญกุศลใดๆก็ตามเงี้ยการตั้งจิตตั้งจิตยังไงมันก็ไปอย่างนั้นแหละค่ะมันไม่จำเป็นต้องมีรูปแบบอะไรที่ทำให้แบบ โหต้องเป็นพิธีการต้องอะไรแล้วมันถึงจะถึงไหมแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนก็รู้สึกว่าแบบ อยากจะทำเพื่อคนที่ ที่ที่เราระลึกนึกถึงถูกไหมเอออยากจะแผ่ไปให้คนที่แบบเสียชีวิตแล้วหรือแม้แต่แบบคุณพ่อคุณแม่ที่ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีวิธีการเนี้ยเป็นวิธีง่ายๆเนาะส่วน การรับรู้เนี่ยคือ ขอให้เราได้แผ่ไปเถอะ เนาะ เขาจะรับรู้หรือไม่เนี่ยอีกส่วนหนึ่งมันก็คืออยู่ที่จิตของเขาณขณะนั้นด้วยถ้าเกิดว่า เขาฟุ้งซ่านอยู่กำลังเครียดคิดวิตกกังวลเงี้ยมันก็อาจจะแบบคือกระแส กระแสฝั่งเขากับกระแสฝั่งเรามันอาจจะไม่ตรงกันอันนั้นมันก็ไม่เป็นไรเพราะหน้าที่ของเราก็คือส่งไปก่อนส่งไปก่อน ส่งเมตตาไมตรีจิตไปก่อน มันก็คล้ายๆกับเวลาที่เราแบบ ผูกไมตรีจิตกับเพื่อนบ้านอย่างเงี้ย สมมติแบบ เอ้ย บ้านนี้ ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ ซื้อของไปฝากหน่อย เมตตาไมตรีจิตอะไรเงี้ย ก็คือเราได้ทำหน้าที่ของเราไปแล้วอะซื้อของไปฝาก แต่ตัวเขาเองอะเขาจะมาจูนช่องเดียวกับเราที่จะแบบเปิดใจกับเราหรือเปล่า อันนั้นมันก็อีกเรื่องนึงไง เพราะนั้นก็คือ ถ้ามันจูนกันก็ก็รับไปรับไป แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่จูนกันแล้วเขายังไม่รับรู้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราคือกระทำ ทำกิจที่สมควรทำ เออ ปรับจิตปรับใจให้มันโล่ง ให้มันปล่อย ให้มันวาง ตรงเนี้ย วิธีการที่เราจะฝึกตรงเนี้ยได้บ่อยๆเนี่ย ก็คือ เวลาที่เราฝึก ลมหายอยู่กับลมหายใจอยู่กับอานาปานสติพวกเนี้ยมันจะปรับปรับกายปรับใจให้มันเบาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่กับลมหายใจเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดเลยที่ ที่แถมมากับการมีชีวิตใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่กับลมหายใจเป็น หายใจเข้าออกปรับกายปรับใจให้เบาอยู่สม่ำเสมอเนี่ยพอจะมาถึงเวลาที่จะเอ้ยมานั่งแผ่เมตตาอย่างเงี้ยมันก็ง่ายเลย เพราะว่าเราก็เราก็สามารถที่จะ ทอนไอ้ความคิดฟุ้งซ่านได้ไวไงก็กลับมาอยู่กับลม แล้วก็แผ่ทำจิตให้ว่างแล้วก็ปล่อยแล้วก็แผ่ระลึกนึกถึงแล้วก็ สาดไปค่ะ <laughs> เหมือนอย่างเงี้ยทุกคนอยู่ในอยู่ในไลฟ์ใช่ไหม จินก็ สามารถที่จะแบบนั่งเงี้ย แล้วก็ระลึกนึกถึงทุกคนได้ เนี่ยตอนเนี้ยทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนนะแบ่งเวลาให้ตัวเองสักนิดนึงไหนๆก็กำลังมาดูไลฟ์อยู่แล้วเนี่ยก็คือ ลองใช้ช่วงเวลาเนี้ยทำพร้อมกันไปเลยก็ได้ค่ะลอง นั่งสบายๆจะหลับตาก็ได้ไม่หลับตาก็ได้เนาะแล้วก็อยู่กับลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจออก ทำจิตให้สบายให้ปล่อย ให้ว่างให้กว้างไม่มีประมาณ แล้วก็ระลึกนึกถึง คนที่เราอยากจะแผ่ไมตรีจิตไปให้ไม่ว่าจะเป็น พระพุทธองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า คุณพ่อคุณแม่ลูกญาติพี่น้องครูบาอาจารย์ สรรพชีวิตสรรพสัตว์ทั้งหลาย เทวดาเทพพรหมยมยักษ์ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สัมภเวสีทั้งหลายนะคะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเนาะ แล้วก็ระลึกนึกถึงมีไมตรีจิตแผ่ไป สบายๆ ตอนแผ่ไปก็ ยังอยู่กับลมหายใจอยู่อย่าลืมอย่าลืมหายใจ เพราะว่าถ้าเราไม่หายใจมันจะเป็นการไปไปกดไปเพ่งไปเกร็งเนาะ ก็คือลมหายใจก็คือให้มันมีอยู่ตามธรรมชาติ หายใจเข้าออกแล้วก็แผ่ไป สบายๆ อืมพอรู้สึกดีปุ๊บก็ กลับมาอยู่ในภาวะปกติได้เนาะอืมตรงเนี้ยง่ายๆแค่นี้ละค่ะก็คือ ไม่จำเป็นต้องนานเนาะไม่จำเป็นต้องนานแล้วก็ อย่างที่เวลาจินเคยทดลองเงี้ยกับพี่โยอย่างเงี้ยเวลาที่แบบ จินแผ่เมตตาอย่างเงี้ย ปุ๊บเนี่ย ของพี่โยเขาจะมาเซนเซนที่เขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ย อ่าตรงตรงตรงสันตรงสันหลังตรงตรงแกนกลางตรงเนี้ยมันจะเย็นวาบขึ้นมา <laughs> มันจะเย็นวาบขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดว่ามีคนแผ่เมตตามาอะไรเงี้ยเนาะมันจะแบบเย็นวาบขึ้นมาตรงเนี้ยปึ๊บเหมือนเขาจะรับรู้ได้อะไรเงี้ยเออว่ามันแล้วก็ถ้าเกิดว่า คนนั้นมีจิตใจที่แบบ อ่อนโยนมากเท่าไหร่อัตตาตัวตนน้อยมากเท่าไหร่เนี่ยกระแสความเย็นวาบตรงนั้นมันก็จะยิ่งแบบ ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นอะไรเงี้ยเออเนาะตรงเนี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบสัมผัสกันได้เนาะ โอเคใครมีคำถามอะไรไหมคะวันนี้ก็อยากทำคลิปสั้นๆเนาะ สวัสดีค่ะพี่พร คุณใจเจริญนะคะ สาธุครับแอดชื่ออะไรครับ อันนี้น้องจินค่ะน้องจินแล้วก็มีแอดมินพี่โยอีกคนหนึ่งนะคะ สวัสดีพี่วันดีนะคะคุณสมัยเหรอคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะพี่ปอไทยแลนด์สวัสดีค่ะสาธุค่ะ โอเคใครมีคำถามอะไรไหมไม่งั้นคลิปนี้จะได้เป็นสั้นๆเพื่อที่แบบเผื่อทุกคนจะได้ แชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้ดูเนาะเป็นเทคนิคในการ แผ่เมตตาเนาะที่สามารถทำได้ทุกวันทุกที่ทุกเวลาเนาะแล้วก็ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนอกจากการ กลับมารักษาจิตตัวเองให้มันให้มันปล่อยให้มันวางเนาะแล้วก็แผ่ไปไม่มีประมาณง่ายๆแค่นี้นะคะ โอเคถ้าไม่มีคำถามอะไรเดี๋ยวจิงขอคลิปนี้ขอสั้นๆแค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะคุณ เกษยาคุณ สุทธิรักษ์ คุณใส่ใจสวัสดีค่ะมีใครมีคำถามอะไรไหมเอ่ยเกี่ยวกับการ แผ่เมตตาเนาะหรือว่าถ้าเกิดใครมีคำถามเรื่องอื่นๆนะคะก็สามารถ inbox เข้ามา ที่เพจชีวิต is now ได้นะหรือว่า add friend จินมาเลยก็ได้เนาะเพราะว่า ก็บางครั้งก็คือจะบอกเสมอว่าแบบการแชทคุยกันมันก็โอเคแต่ว่าการที่เราได้โทรคุยกันได้ ได้สอบถามได้ฟังน้ำเสียงหรือว่าวิดีโอคอลคุยกันอะไรเงี้ยมันจะทำให้เวลาจะเคลียร์สภาวะธรรมอะไรพวกนี้มันจะมันจะไวกว่าแล้วมันก็จะสื่อสารกันได้แบบสองทางได้เร็วขึ้นแต่บางทีแบบ ถ้าเป็นการแชทอะไรเงี้ยมันเหมือนกับ มันมันมันใช้เวลานาน <laughs> ในการทำความเข้าใจกันอะไรเงี้ยเนาะเออก็เลยจะบอกว่า สามารถที่จะแบบ add friend มาได้เลยทัก inbox มาได้เลยนะคะก็ยินดี call กันวิดีโอคอลกันหรือว่าถ้าใครอยากจะมาปฏิบัติเนาะจริงๆปกติจินอยู่กทมถ้าช่วงที่จินอยู่กทมแล้วอยากจะแบบสนทนาธรรมกันกับจินกับพี่โยเนาะก็สามารถที่จะทักทายมาได้นะคะแล้วก็ ช่วงนี้อยู่เชียงใหม่นะที่บ้านหลวงพ่อแก้วที่ อำเภอจอมทองใกล้ดอยอินทนนท์นะคะจังหวัดเชียงใหม่เนาะใครอยากมาปฏิบัติ ตอนเนี้ยก็ ตอนเนี้ยยังอยู่ <laughs> เพราะฉะนั้นก็คือถ้าอยากมาแบบเจออากาศเย็นๆเออแล้วได้มาสนทนาธรรมแล้วก็แบบ มา คุยกันเรื่องวิธีปฏิบัติอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้แบบมีความในใจอะไรก็จะได้เคลียร์ได้ตอบคำถามได้ชัดเจนเพราะว่าการสนทนาตรงหน้าจะเป็นอะไรที่ไวแล้วก็ดีที่สุดเลยนะคะก็สามารถมาได้ก็จะมีเนี่ยกางเต็นท์ เหมือนที่จีนลงรูปไปเมื่อเช้าใช่ไหมก็มีคนสนใจอยู่ใช่ไหมเออ ลานกางเต็นท์เหลือเพียบเลยนะสนใจมาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สวัสดีค่ะคุณดุจนภาสวัสดีค่ะน้องจีนอากาศหนาวไหมคะที่เชียงใหม่หนาวค่ะ จริงก็น้ำมูกฟึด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  <laughs> อากาศเย็นแต่ว่าช่วงกลางวันก็มีแดดแรงแต่ว่าเนี่ยสักพักหนึ่งก็ร่มร่มแล้วอะไรเงี้ยแต่โดยโดยพื้นอากาศเนี่ยมันก็ เย็นนะคะนอนนอนเต็นท์นอนอะไรก็ ก็เย็นสดชื่นดีค่ะอยู่กับธรรมชาติเนาะอะไรเงี้ยโอเคมีใครชวนคุยอะไรอีกไหม <laughs> เอาความสดชื่นมาฝากเนาะถ้าใครอยากอยากมาอยากคุยอยากอะไรอิน inbox มาส่วนตัวได้เลยค่ะมาทักทักทายกันได้เนาะ นะคะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้จริงขอแค่นี้ก่อนนะจะได้สั้นๆสำหรับเรื่องของการ แผ่เมตตานะคะก็ลองไปทำกันดูเนาะแล้วก็ สามารถแชร์ธรรมะเป็นธรรมทานได้นะก็จะทำให้เกิดวัชรญาณนะคะก็คือมีญาณที่เป็นปัญญาในการหยั่งรู้ ได้อย่างรวดเร็วเนาะ โอเคชีวิตเริ่มต้นใหม่ที่วินาทีนี้ค่ะชีวิต is now นะคะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จินนี่ได้นะคะวันนี้จินนี่ก็ลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย